สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา วันนี้เราจะมาทำการบอร์ดเกม Overview เกมที่มีชื่อว่า Carcassonne ถ้าให้พูดถึงบอร์ดเกมที่ mass ในช่วงหลายสิบปีก่อนเนี่ยหลายๆคนก็ต้องนึกถึงเกม Ticket to Ride Splendor Dixit หรือว่า Catan ครับแต่ว่าก็ยังมีอีกหนึ่งเกมในช่วงนั้นที่มีการ mass เนี่ยพอๆกันเลยนะครับนั่นก็คือเกม Carcassonne เองแล้วก็ในเกมนี้เองเนี่ยก็เคยได้รับรางวัล Spiel des Jahres ในปี สองพันหนึ่ง ด้วย แล้วก็ในวันนี้เนี่ยผมได้รับสปอนเซอร์จากทางร้าน Lanlalen นะที่ทำการแปลเกมนี้นะ Carcassonne ซึ่งเกมนี้เองเนี่ยทางร้าน Lanlalen เนี่ยก็ได้ทำการแปลไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนั่นก็คือจะมีการแข่งขันเกม Carcassonne ชิงแชมป์ตัวแทนประเทศไทยเพื่อไปแข่งระดับโลกสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยจะมีการชิงเงินรางวัลรวมถึง หกหมื่นสามพัน บาทก็ถือว่าเยอะมากๆสำหรับคนที่ได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์เป็นตัวแทนของประเทศไทยเนี่ยไปแข่งที่ประเทศเยอรมนีในการแข่งขัน World Carcassonne Championship ก็คือแบบการแข่งขันระดับโลกเลยสำหรับคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเรื่องของการเดินทางเนี่ยทางผู้จัดเองจะเป็นผู้สปอนเซอร์ในส่วนของตั๋วเครื่องบิน การแข่งขันที่พักอะไรต่างๆเนี่ยให้อย่างดีเลยแล้วก็จะได้รับตั๋วเข้างาน Essen ในปีนั้นๆด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรางวัลที่เยอะมากๆนะสำหรับการเล่นบอร์ดเกมเนี่ยเล่นยังไงให้ได้เงินนะ <laughs> สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะสมัครแข่งขันเกม Carcassonne เนี่ยก็สามารถลองไปเช็ครายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage Carcassonne Thailand ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ที่ description ของคลิปนะเพื่อนๆคนไหนสนใจอย่าลืมไปสมัครนะก็ค่าสมัครคนละสองร้อยบาทแล้วก็ผู้สมัครทุกคนเนี่ยจะได้รับ promo พิเศษของเกม Carcassonne ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในส่วนของตัว Carcassonne เนี่ยเขาจะมีวิธีการเล่นยังไงกันบ้างสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะไปแข่งขันแต่ว่ายังเล่นไม่เป็นเนี่ยก็สามารถดูการสอนการเล่นของผมในคลิปนี้ได้เลยแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าในการแข่งขัน Carcassonne เนี่ยเขาจะใช้กฎการเล่นแบบโหมดปกติเท่านั้นซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะสอนทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติแล้วก็โหมดที่มีสามตัวเสริมด้วยนะครับที่จะได้มาในกล่องนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของวิธีการ set up กันก่อนเลยอย่างแรกนะครับเกมเนี่ยจะมี tile เริ่มต้นก็คือ tile ที่ด้านหลังเป็นสีดำแต่ tile ปกติเขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้เอา tile เริ่มต้นที่เป็นสีดำมานะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะมี tile สีดำที่เป็นในส่วนของตัวภาคเสริมแม่น้ำด้วยก็ยักไว้ต่างหากซึ่งไอตัว tile เริ่มต้นเนี่ยจะเป็น tile แบบนี้แบบเดียวเท่านั้นเนาะก็เอามาวางไว้ตรงกลางแบบนี้จากนั้นก็ทำการ stack tile ที่เหลือเลยที่ไม่มี tile แม่น้ำนะในนี้ผมยังไม่ได้ใส่ตัวเสริมนะ stack เป็นกองคว่ำไว้แบบนี้กี่กองก็ได้ให้เรียบร้อยแล้วก็จะมีในส่วนของตัว scoreboard ตัวนี้ก็เอา meeple ของแต่ละผู้เล่นเนี่ยมาทำการวางไว้ที่ตำแหน่งศูนย์แต้มแบบนี้ครั้งนี้ผมจะจำลองวิธีการ set up แบบสามผู้เล่นละกันผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็จะรับ meeple กันไปคนละเจ็ดตัวแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเจ้าอาวาสซึ่งจะเป็นในส่วนของตัวเสริมซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายทีนี้ละกันว่าตัวเสริมเจ้าอาวาสเนี่ยเล่นยังไงอันนี้ขออธิบายในส่วนของตัวโหมดปกติก่อนละกันตัวเจ้าอาวาสเนี่ยก็เซตไปต่างหากมาถึงวิธีการเล่นเกม Carcassonne ก็ต้องบอกเลยว่าง่ายมากเมื่อถึง turn ของผู้เล่นผู้เล่นจะมีสาม phase ในการทำก็คืออย่างแรกเลยก็ทำการหยิบ tile มาจากกองไหนก็ได้นะหยิบมาปุ๊บจากนั้นเอา tile เนี่ยไปวางต่อจาก tile เดิมที่มีอยู่แล้วหลังจากที่เราวางไปเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถวางในส่วนของตัว meeple ลงไปใน tile นั้นได้ ซึ่งเราจะวางหรือไม่วางก็ได้ จากนั้นเราก็ทำการสกอร์แต้ม ถ้าเกิดเราได้ทำการคิดแต้มนั่นเอง เดี๋ยวในเรื่องการวาง meeple แล้วก็การสกอร์แต้มเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงแล้วกันว่ามันวางเป็นอะไรได้บ้าง แล้วก็สกอร์แต้มแบบไหนกันบ้างในเกมนี้เนาะ โดยที่ตัว tile ที่เราวางนะครับ มันจะมีกฎการวางก็คือเราไม่สามารถเอา tile ด้านที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยไม่ matching กันเนี่ยไปวางต่อกันเพื่อปิดกันอย่างเงี้ยไม่สามารถทำได้นะ มันก็จะมีพื้นที่ที่เป็นถนน พื้นที่ที่เป็นทุ่งหญ้า แล้วก็พื้นที่ที่เป็นปราสาท แล้วเดี๋ยวมันจะมีพื้นที่ที่เป็นโบสถ์เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงแล้วกันเนาะ สมมุติว่าผู้เล่นคนสีดำเป็นคนเริ่มเล่นก่อน เขาบอกว่าเขาขอเอา tile ตรงนี้เนี่ยมาวางไว้แบบนี้แล้วกัน ทีนี้ phase ถัดไปผู้เล่นคนสีดำต้องเลือกว่าจะเอาตัว worker เนี่ยไปวางไหม ถ้าจะไปวางก็ต้องตัดสินใจว่าจะเอา worker เนี่ยไปวางไว้ตรงพื้นที่ปราสาทแบบนี้หรือไม่ หรือจะไปวางไว้ตรงพื้นที่ทุ่งหญ้าก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ถ้าเราเอา worker ไปวางพื้นที่ปราสาทเนี่ยตัว worker ตัวเนี้ยจะรับบทเป็นอัศวินนั่นเอง ต่อมาก็คือเป็น phase การสกอร์แต้ม ถ้าไม่สกอร์แต้มก็ skip ข้ามไปเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ของตัวปราสาท ทีนี้พื้นที่ปราสาทเนี่ยจะได้สกอร์แต้มยังไง ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถทำการสร้าง tile เมืองปิดกันไว้แบบนี้ได้ เราจะได้ทำการสกอร์แต้มของเมืองนั้นทันที เราก็ดูเลยว่าเมืองนั้นเนี่ยใครเป็นเจ้าของ คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยจะได้ทำการสกอร์พื้นที่เมืองเนี่ย tile ละสองแต้ม อย่างเช่นในกรณีนี้สีดำได้ทำการสกอร์สอง สี่ หก สีดำก็ได้หกแต้ม ก็เดินไปเลยหกแต้มแบบนี้ แล้วก็ตัว worker เนี่ยหลังจากทำการสกอร์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะกลับมาที่ supply ของผู้เล่นคนสีดำเหมือนเดิมนั่นเอง อันนี้ก็คือพื้นที่ที่เป็นเมืองนะที่เราสามารถทำการสกอร์ได้ ก็ต่อเมื่อเมืองเนี่ยถูกทำการปิดล้อมเรียบร้อย ต่อมา tile เมืองมันจะมีพื้นที่ส่วนที่เป็นสัญลักษณ์ที่มีโล่อยู่ ถ้ามีโล่อยู่บน tile เมืองที่เราทำการสกอร์แต้ม เราจะได้เพิ่มอีกสองแต้มต่อหนึ่งโล่ที่เราเจออยู่ใน tile เมืองนั้นนะ เดี๋ยวเราหาก่อนแบบนี้ละกัน สมมุติว่าเป็นแบบนี้ อย่างเช่นในกรณีนี้สีดำทำการสกอร์แต้มเนี่ยเขาจะได้ สอง สี่ หก แปด แล้วก็มีโล่อีกหนึ่งอันก็ได้อีกสองแต้มก็คือจะได้เป็นสิบแต้มนั่นเอง นี่ก็คือการสกอร์พื้นที่แรกก็คือการสกอร์ตัว tile เมืองนั่นเอง การสกอร์อันถัดไปก็คือสมมุติว่าผู้เล่นคนสีแดงบ้างทำการวาง tile ตรงนี้ไว้ตรงพื้นที่แบบนี้ จากนั้นเขาขอทำการวาง meeple ของเขาเนี่ยลงบนพื้นที่ถนนนี่ถ้าเกิด meeple ลงไปในพื้นที่ถนนเนี่ยเขาจะได้รับบทเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ทีนี้การสกอร์ถนนเนี่ยเราจะได้สกอร์เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ถนนถูกปิดล้อมอ่าสมมุติว่าถนนถูกปิดล้อมแบบนี้ เราจะได้ทำการคิดแต้มถนนที่อยู่ในเส้นนั้นทั้งหมดทันทีก็นับตาม tile เลยว่าถนนที่เราทำการสกอร์เนี่ยออกจาก tile ไหนบ้างนะครับอีกก็มีหนึ่ง tile สอง tile สาม tile แล้วก็สี่ tile แบบนี้สีแดงก็ได้สี่แต้มก็บวกไปเลยสี่แต้มแล้วก็เอาตัว worker กลับมา อันนี้ก็คือเรื่องของการสกอร์พื้นที่ถนน การสกอร์อันถัดมาก็คือการสกอร์พื้นที่โบสถ์โบสถ์ก็คือตรงนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราวาง tile นี้ไปปุ๊บแล้วเราบอกว่าขอทำการวาง meeple ไว้ตรงพื้นที่โบสถ์แล้วกันสมมติว่าสีน้ำเงินเขาขอทำการวางไว้แบบนี้ การสกอร์พื้นที่โบสถ์จะได้สกอร์เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามที่ tile โบสถ์ tile นี้ถูกล้อมด้วย tile ทุก tile รอบโบสถ์เนี่ยเขาจะได้ทำการสกอร์แต้มทันทีก็คือได้หนึ่งแต้มทุกๆ tile ที่อยู่รอบโบสถ์รวมถึง tile ที่เป็น tile โบสถ์ด้วยนะ สมมุติว่าผมขอทำการสกอร์แล้วกัน สมมุติว่าเป็นแบบนี้ สมมุติเมื่อไหร่ก็ตามใน turn ของใครไม่รู้อะเอา tile เนี่ยมาวางเนี่ยทำการปิดล้อมโบสถ์ทันทีแบบนี้ ผู้เล่นคนสีน้ำเงินเนี่ยจะได้ทำการสกอร์ของตัว tile โบสถ์ทันทีก็นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สีน้ำเงินก็จะได้เก้าแต้มก็เดินไปเลยเก้าแต้มแล้วตัว meeple ก็กลับมาที่หน้าตัวเองแบบนี้นั่นเองเนี่ยคือการสกอร์ของเกมนี้นะมีการสกอร์เมืองการสกอร์ถนนแล้วก็การสกอร์โบสถ์ทีนี้กฎการวาง meeple ผมลืมบอกไปนิดนึงในพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้นหากมีผู้เล่นวาง meeple ไว้อยู่แล้วเนี่ยเราไม่สามารถวาง meeple กับผู้เล่นคนอื่นได้นะอย่างเช่นสมมุติว่าสีน้ำเงินเขาทำการวาง meeple อยู่ที่ tile เมืองตรงนี้ใน turn ของสีดำเนี่ยเขาไม่สามารถเอา tile เมืองเนี่ยมาปิดแล้วก็วาง meeple สีดำแบบนี้อันนี้คือไม่สามารถทำได้นะแต่ว่าเกมเนี่ยมันก็ยังมี trick ในการที่เราสามารถเนี่ยทำเมืองเนี่ยมารวมกับเพื่อนได้เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามสมมุติว่าสีดำเขาทำการวาง tile ไว้ที่ตรงนี้แล้วเขาวาง worker เขาไว้ที่เมืองนี้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เมืองนี้มันถูกปิดแบบนี้ถ้าเมืองนี้ถูกปิดเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยก็คือจะได้แต้มทั้งคู่อย่างในกรณีนี้สีดำก็ได้สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สีน้ำเงินก็จะได้สิบสองเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดต่อเมืองต่อไปต่อมาแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยมี worker มากกว่าเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะในการสกอร์ครั้งนี้นะจริงๆแล้วถ้าเกิดมันมีหลายสีอยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยจะดูว่าใครมี worker เยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะแต่ถ้าเกิดมี worker เท่ากันก็จะถือว่าได้รับคะแนนเหมือนกันทั้งคู่รวมถึงถนนด้วยนะสมมุติว่าสีแดงเนี่ยเขาจองพื้นที่ถนนอยู่ตรงนี้แล้วสีน้ำเงินเนี่ยเขาก็ทำการสร้างถนนอยู่แถวนี้แหละแล้วเขาก็จองถนนอยู่ตรงนี้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมี tile ที่สามารถทำให้เชื่อมสองถนนเนี้ยเข้าด้วยกันแบบนี้เพื่อทำการสกอร์แต้มเนี่ยสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยเขาก็จะทำการได้แต้มทั้งคู่นะครับเราก็จะเล่นแบบนี้วนกันไปเรื่อยๆจนกว่ากอง tile จั่วเนี่ยจะหมดออกจากเกมเมื่อไหร่ก็ตามที่ tile ชิ้นสุดท้ายถูกหยิบไปแล้วก็ทำการสร้างในรอบนั้นก็จะจบเกมทันทีเราจะมาทำการนับแต้มตอนจบเกมโดยที่ tile เมืองถ้าเกิดเราไม่สามารถ complete เมืองได้ทุกๆชิ้นเมืองที่ worker ของเรายืนอยู่เนี่ยจะได้เมืองละหนึ่งแต้มต่อมา tile ถนนถ้าเกิด tile ถนนของเราไม่ complete ก็ทุกๆเส้นทางถนนก็จะได้ tile ละหนึ่งแต้มต่อมา tile โบสถ์เราก็จะดูเลยรอบๆ tile โบสถ์มีกี่ tile รวมถึง tile โบสถ์เองด้วยก็จะได้ชิ้นละหนึ่งแต้มจบเกมใครมีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็จะกลายเป็นผู้ชนะหากมีคะแนนเท่ากันให้ดูว่าใครเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายผู้เล่นคนนั้นจะกลายเป็นผู้ชนะใน rulebook เนี่ยไม่มีบอกนะแต่กฎการชนะ tie break เนี่ยมีอยู่ในการแข่งขันนี่คือทั้งหมดแล้วสำหรับเกม Carcassonne ในตัวของภาคหลักมีแค่นี้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาคเสริมว่ามีอะไรกันบ้างเริ่มจากจุดแรกนะครับที่เราสามารถวางเจ้าตัว worker ของเราได้นั่นก็คือวางลงไปในทุ่งนานั่นเองก็คือตรงพื้นที่สีเขียวๆเนี่ยแหละบน tile นั้นเราสามารถวางไปได้จบเกมเราจะได้แต้มสามแต้มต่อเมืองที่ complete และก็อยู่ในบริเวณทุ่งนาผืนนั้นเนี่ยที่ตัว worker ของเราวางไว้อยู่เวลาวางเจ้าตัว worker ลงไปในทุ่งนาเนี่ยเกมเนี่ยบอกให้วางเป็นแนวนอนนะเพราะว่าปกติแล้วหลังจากที่เราทำการสกอร์แต้มเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะได้ worker กลับมาใช้งานต่อนะแต่ถ้าเกิดเราวางตัว worker ลงไปในผืนนานั้นเนี่ยเราจะไม่ได้รับ worker ตัวนั้นกลับมาใช้งานอีกแล้วนะก็คือตัว worker ตัวนั้นเนี่ยจะได้ทำการสกอร์แต้มตอนจบเกมอย่างเดียวเลยอย่างเช่นจบเกมในลักษณะแบบนี้สีดำก็จะได้เมืองนี้หนึ่งเมืองแล้วก็เมืองนี้อีกหนึ่งเมืองก็คือได้เมืองละสามแต้มก็กลายเป็นหกแต้มนั่นเองก็พยายามดูดีๆว่า โซนไหนเนี่ยทุ่งนาเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยได้แต้มจากเมืองเยอะเราก็วางตัวคนงานของเราในทุ่งนานั้นเนาะแล้วก็ระวังดีๆเวลาเพื่อนไปวางตรงทุ่งนาอื่นแล้วเขามาเชื่อมเข้ากับทุ่งนาเราเนี่ยก็อาจจะมีการแชร์แล้วก็การแย่ง majority กันด้วยนะสำหรับในส่วนนี้จริงๆมันก็มีอยู่ในตั้งแต่กฎภาคแรกอยู่แล้วแหละถ้าเราเล่นกันเก่งๆแล้วเนี่ยเราก็จะมี trick ในการที่จะสร้างไงให้ไปทำการขโมยแต้มของเมืองเพื่อนได้ด้วยนะครับก็อันนี้ก็คือกฎเสริมอย่างแรกก็คือวาง worker ลงไปในทุ่งนานั่นเองกฎเสริมอย่างถัดมาก็คือเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า tile แม่น้ำก็จะเป็น tile แบบนี้เราจะเอาตัวที่เป็นต้นแม่น้ำมาก่อนนะเป็นขั้วของแม่น้ำแบบนี้อันไหนล่ะเป็น tile แม่น้ำอันแรกเราก็ดูมานี่เป็นแบบนี้นี่จะเป็นเหมือนกับน้ำตกมาแบบนี้เวลาเราเล่นเนี่ยเราจะเอา tile เนี่ยมาวางเริ่มต้นแล้วก็จะทำการ shuffle ในส่วนของตัว tile แม่น้ำทั้งหมดจากนั้นก็เล่นแบบปกติเลยแต่ว่าเราจะยังไม่สามารถจั่ว tile ปกติได้เราต้องทำการจั่ว tile แม่น้ำก่อนเมื่อถึง turn ก็หยิบ tile แม่น้ำมาวางทีนี้การวาง tile แม่น้ำเนี่ยเราต้องทำการทำให้แม่น้ำเนี่ยมันไหลยาวต่อไปเรื่อยนะไม่สามารถมาทำแบบนี่สร้างแม่น้ำอันใหม่นี้อันนี้คือทำไม่ได้เนาะเราก็ทำการเนี่ยวางกันไปเรื่อยพอเราวาง tile แม่น้ำลงไปปุ๊บแล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์วาง worker ลงไปบน tile นั้นได้แต่ไม่ต้องไปวางบนแม่น้ำนะเพราะแม่น้ำมันไม่มีการสกอร์แต้มอะไรทั้งนั้นก็เล่นไปปกติเลยผู้เล่นคนถัดไปเนี่ยก็ทำการสร้างแม่น้ำต่อก็วางเนี่ยมันก็จะเป็นแม่น้ำเนี่ยไหลไปเรื่อยๆโดยที่เกมนี้มีข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามทำการวางแม่น้ำแบบวน loop นะวนกลับมาที่เดิมเนี่ยอันนี้คือห้ามทำเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราวางไปจนถึง tile สุดท้ายนะครับของแม่น้ำเนี่ยมันก็จะจบบริบูรณ์นะครับก็จะเป็น tile นี้นี่มันก็จะสิ้นสุดของตัว tile แม่น้ำแบบนี้นั่นเองอันนี้ก็อย่าลืมนะเอาไว้อันสุดท้ายแล้วกันตอนที่เราทำการ สับตัว tile แม่น้ำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้จบพอดีก็จบแล้วสำหรับ tile แม่น้ำก็ทำให้ตัว map ที่เราทำการสร้างมาเนี่ยมันดูสวยงามขึ้นแค่นั้นเองนะครับในส่วนของตัวกติกาภาคเสริมตัว tile แม่น้ำต่อมากติกาเสริมส่วนสุดท้ายนั่นก็คือการที่เรามีตัวเจ้าอาวาสนั่นเองเขาสามารถลงไปทำในพื้นที่ที่เป็นโบสถ์ได้นี่ลงไปทำ action ที่เป็นโบสถ์ได้เหมือนกับตัว meeple ปกติแหละแล้วก็สามารถลงไปทำเป็นคนสวนได้ก็สังเกตดีๆมันจะมี tile ที่มีสัญลักษณ์สวนอยู่แบบนี้นี่ถ้าเกิดเจอสัญลักษณ์สวนแบบนี้ก็คือเราสามารถเอาตัวที่เป็นเจ้าอาวาสเนี่ยลงไปอยู่บนสวนได้ข้อดีของเขาก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการวาง tile ไปแล้วสมมติว่าผมทำการวาง tile ไปแบบนี้แล้วเราบอกว่าในรอบนี้เราจะไม่ขอทำการวาง worker เราสามารถดึง meeple ที่เป็นเจ้าอาวาสกลับมาได้เลยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดึง meeple ที่เป็นเจ้าอาวาสกลับมาเราจะได้ทำการสกอร์ตรง tile นั้นทันทีวิธีการสกอร์ก็เหมือนการสกอร์โบสถ์ตอนจบเกมแหละเหมือนมันไม่เต็มอ่ะเราก็ทำการสกอร์เลยอย่างเช่นสีดำขอทำการวาง tile นี้มาเนาะแล้วก็ผมขอทำการดึงเจ้าตัวเจ้าอาวาสตัวนี้กลับมาก็ทำการสกอร์เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็เพิ่มไปอีกเจ็ดแต้มสีดำเจ็ดแต้มก็กลายเป็นสิบสามแต้มแค่นี้เองซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวโบสถ์เนี่ยเราจะได้ทำการสกอร์แต้มตอนจบเกมเท่านั้นถ้าเกิดเราสร้างไม่เต็มนะแต่ถ้าเกิดตัวเจ้าอาวาสเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามี trick ในการเล่นมากยิ่งขึ้นเช่นสมมุติเราเอาตัวนี้ไปวางไว้ตรงโบสถ์ตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าคนมันไม่มาทำการล้อมโบสถ์เราเลยเราก็สามารถดึงตัวเจ้าอาวาสกลับมาเพื่อทำการสกอร์ก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวไปวางไว้โบสถ์อื่นก็ได้แล้วก็มันจะมีจุดในการวางเพิ่มเติมก็คือสามารถไปวางไว้ตรงพื้นที่สวนได้แล้วก็อย่าลืมนะเจ้าอาวาสเนี่ยเขาเก่งเขาคือเขาวางไว้ที่โบสถ์ได้วางไว้ที่สวนได้แต่กับเจ้าตัว meeple เนี่ยจะวางไว้ได้แค่ที่โบสถ์อย่างเดียวเท่านั้นไม่สามารถวางไว้ที่สวนได้นะมีแค่ตัวเจ้าอาวาสวางได้เท่านั้นนี่คือ ในส่วนของกติกาเสริมทั้งหมด สาม อย่างที่มีอยู่ในเกมนี้แล้ว ซึ่งในโหมดปกติแล้วเนี่ยไอเรื่องของการวางตัว worker ลงไปพื้นที่ตรงผืนนาเนี่ยเราสามารถแบบ adapt ใช้ได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบยากอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราก็ต้องคิดดีๆด้วยกันเพราะว่าตัว worker ที่เราวางไปเนี่ยมันจะไม่ได้รับกลับคืนมาจนกว่าจะจบเกมเลย ก็ประมาณนี้สำหรับเกม Carcassonne ก็อย่าลืมเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเกมนี้เก่งเล่นเกมนี้คล่องแล้วก็อย่าลืมไปสมัครเพื่อรับ promo นะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศอย่างน้อยก็มี promo พิเศษด้วยค่าสมัครเพียง สองร้อย บาท แล้วก็มีเงินรางวัลรวมถึง หกหมื่นสามพัน บาทเลยทีเดียว คิดว่าการแข่งขันแบบนี้เนี่ยก็น่าจะมีทุกปีด้วยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็มีการแข่งขัน Carcassonne ชิงแชมป์ประเทศไทยไปแล้วแล้วก็มีน้องเนี่ยที่เขาได้ที่หนึ่งของประเทศไทยเนี่ยไปแข่งระดับโลกที่เยอรมนีปีที่แล้วมาแล้วนะโอ้โหก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะสำหรับการเล่นบอร์ดเกมไงเนี่ยให้เราแบบได้เงินได้ประสบการณ์ได้เที่ยวด้วยนะครับก็ยังไงสุดท้ายเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเกมนี้นะครับสามารถไปอุดหนุนได้กับร้าน Lanlalen หรือร้านค้าบอร์ดเกมชั้นนำทั่วไปเลย ซึ่งเข้าใจว่าเกมนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจะมีขายทั่วไปแหละแล้วก็ราคาเกมเนี่ยก็ไม่ได้แพงมากขนาดนั้นนะแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัว artwork โฉมใหม่ด้วย ถ้าเกิดใครเคยเห็นเกม Carcassonne มาก่อนหน้านี้เนี่ย artwork ก็อาจจะไม่ได้แบบดูน่ารักสดใสนะอันนี้เขาก็ทำ artwork ตัวกล่องใหม่เนี่ยให้มันดูแบบน่าเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายผมก็ต้องขอบคุณ Lanlalen ด้วยที่เป็นสปอนเซอร์ในการทำคลิปของผมในครั้งนี้ ในครั้งถัดไปผมจะมาทำการรีวิวบอร์ดเกมอะไรนั้นก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยละกันคลิปหน้าผมจะมารีวิวบอร์ดเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย